สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน สวัสดีวันนี้นะครับทางศูนย์เรียนรู้นะครับ จะพาพวกท่านผู้ชมมาดูนะครับนะ ผักอีกชนิดหนึ่งนะครับนะที่หลายท่านสงสัยนะครับนะว่า เป็น ดอกไม้หรือว่าเป็นผักนะครับนะอันนี้เรามารู้จักกันนะครับนะก็คือผัก โขมแดงนะครับนะผักโขมแดงนะครับสรรพคุณก็ช่วย บำรุงร่างกายนะครับนะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ แล้วก็ ผักขมนั้นจะมีสารอนุมูลอิสระนะครับนะที่ต่อ เป็นการเขาเรียกว่า ชะลอนะครับนะชะลอ การเจริญเติบโตของ วัยนะครับ อันนี้ก็คือชะลอความแก่นั่นแหละนะครับนะ อันนี้ก็ นะครับเป็นผักขมชนิดสีแดงนะครับนะซึ่งเป็นผักขมใหญ่นะครับ ผักขมใหญ่ก็ เราสามารถปลูกได้เป็นทั้งไม้ดอกแล้วก็ไม้ประดับได้นะครับนะแล้วก็ มี กลุ่มเกษตรกรหลายท่านนะครับนะมาแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะจริงๆ แล้วผักขมแดงเนี่ยมันกินได้ไหมนะครับนะก็กินได้นะครับนะเป็นผักขม สีแดงนะครับนะก็ สามารถกินได้นะครับนะก็คือนำไป ผัดน้ำมันหอยนะครับนะไปผัดน้ำมันหอยหรือไป ต้ม นะครับนะจิ้มกับน้ำพริกนะครับ ซึ่งมีรสชาตินะครับไม่ต่างจาก ผักขมสีเขียวนะครับนะแล้วก็ น้ำนะครับนะน้ำของเขาเนี่ยเวลาเราต้มมาเนี่ยจะเป็น สีม่วงเลยนะครับนะออกม่วงออกแดงนะครับนะก็ โดยส่วนใหญ่นะครับนะก็สามารถที่ เขาไปผสมกับ น้ำบัวลอยนะครับนะทำขนมบัวลอยเนี่ยนะครับให้เป็นสีสันนะครับ หรือเราจะใส่ขนม ใส่กับขนมอะไรก็ได้ให้มันออกสีแดงนะครับออกสีม่วงนะครับ เราก็ใช้ น้ำผักขมเนี่ยแหละนะครับนะเป็นการผสมก็คือพูดง่ายว่าเป็นสีธรรมชาติเลยนะครับนะสีธรรมชาตินะนี่ก็ นะครับการขยายพันธุ์ นะครับ การขยายพันธุ์ของเขานั้นจะง่ายมากๆเลยนะครับนะเขา พอเวลาเขามีดอกขึ้นมานะครับนะพอเวลาเขามีดอกขึ้นมาเนี่ย นะครับ อันนี้จะเป็นดอกของเขา นะครับ แล้วก็ พอมีดอกขึ้นมานะครับ พอ ดอกฝักแก่นะครับ ก็จะมีเม็ดดำๆนะครับ เล็กๆนะครับ เม็ดดำๆเล็กๆนะครับ ก็ สามารถที่จะเอาไปเพาะขยายพันธุ์ได้นะครับนะส่วนใหญ่ก็ทาง ศูนย์เรียนรู้ของเรานั้นนะครับนะก็ได้มาต้นหนึ่ง นะครับนะได้มาหนึ่งต้นนะครับ จาก คุณพี่สมชายนะครับนะสวน บ้าน กะเลียงเวกนะครับนะบ้านกะเลียงเวกนะครับ อันนี้ท่านก็ให้มา หนึ่งต้นนะครับนะแล้วก็สวนของเรานั้นก็ได้นำมา เรียกว่า นำมาขยายพันธุ์ต่อนะครับนะก็ออกลูกออกหลานมาเยอะแยะนะครับ แล้วก็ได้แจกเมล็ดพันธุ์ นะครับนะกลุ่มเกษตรกรที่ สนใจนะครับนะมา เยี่ยมชมสวนมาเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับนะเราก็ได้แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์แล้วก็ต้นกล้านะครับนะเพื่อแบ่งปันกันไป นำไปปลูกขยายพันธุ์นะครับ ซึ่งก็ สามารถที่จะ นำมาเป็น เขาเรียกว่าไม้ประดับก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น ผักนะครับนะเป็นผักกินนะเพื่อที่จะ บำรุงร่างกายนะครับนะก็ได้นะครับนะก็ถ้าใครที่อยู่ ยุค 90 นะครับนะใครที่อยู่ยุค 90 เนี่ยถ้าจะดู ได้ดูการ์ตูนนะครับนะมันจะมีการ์ตูนหนึ่งนะครับนะที่เวลาเขาเพิ่มพลังเขาก็จะกินผักขมกันนะครับ นั่นก็คือการ์ตูนป๊อปอายนะครับนะป๊อปอายกับ โอลิฟนะครับนะถ้าป๊อปอายนี่ถ้าเวลาโอลิฟมีปัญหานะครับนะเวลาโอลิฟมีปัญหานี่ ป๊อปอายก็จะเพิ่มพลังด้วยการกินผักขมนะพอกินผักขมปุ๊บ นะ ป๊อปอายก็จะมี พลังนะครับนะจะมีพลังจากผักขมเนี่ยเลยนะครับนะก็ไปช่วยโอลิฟนะครับที่เกิดอันตรายนะครับนะเกิดอันตรายจาก เขาเรียกว่า สัตว์ประหลาดนั่นเองนะครับนะก็ป๊อปอายก็จะไปช่วยโดยการกินพลัง ก็คือพลังผักขมนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็ พา ท่านผู้ชมนะครับนะได้มาทำความรู้ทำความเข้าใจ นะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับนะนั่นก็คือผักขมแดง นะครับ ซึ่งเป็นผักขมที่ มีความสวยงามนะครับนะสวยงามไม่พอก็ยังมีประโยชน์ อีกนะครับนะเพราะนั้นก็ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากได้เมล็ดพันธุ์หรืออยากได้ต้นพันธุ์นะครับนะทางศูนย์ของเราก็ ยินดีที่จะ มอบเมล็ดพันธุ์นะครับ เพื่อให้ทุกท่านไปขยายพันธุ์นะครับ แต่ก็ณตอนนี้นี่คือทางศูนย์ของเรายัง ไม่ได้ทำการจัดส่งนะครับนะยังไม่ได้ทำการจัดส่งก็ท่านใดที่อยากได้ก็ จำเป็นต้องมาเยี่ยมชม ศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ แล้วก็ทางเรานั้นก็จะมอบต้นพันธุ์ให้นะครับนะเพราะว่าเนื่องจาก ตอนนี้นะครับนะเรายังไม่มีเมล็ดพันธุ์ที่เป็นเม็ดนะครับนะเป็นเม็ดนะครับ เรามีแค่ ต้นกล้านะครับนะมีแค่ต้นกล้าอยู่นะครับ ก็ น่าจะอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณอีกสัก เดือนหนึ่งนะครับนะถึงจะมี เมล็ดพันธุ์แก่นะครับนะที่สามารถที่จะ แจกจ่ายนะครับ กลุ่มเกษตรกรที่สนใจได้นะครับนี่ก็ พาท่านผู้ชมนะครับนะมาดู นะครับนะมาดูผักขมอีกประเภทหนึ่งอีกชนิดหนึ่งนะครับนะก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมนะครับนะฝากกดติดตามนะครับ กดแชร์กด กระดิ่งนะครับนะให้ทางศูนย์เรียนรู้ของเรานั้นได้ทำคลิปสั้นๆนะครับนะเทคนิคอย่างๆนะมีกำลังใจในการทำนะครับนี่ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับนะสำหรับเช้านี้ก็ ขออนุญาตนะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ